ดอกนี้ขวานซิ่ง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  ปั๊บเข้าไปตั้งแผงโอ้โห ยังโหด
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาระทางการเงิน ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ปลไม่ควรดูรายการนี้เพียงคนเดียว ควรชวนทั้งบ้านมาดูด้วยกันนะจ๊ะ
อ่ะ โอเคนะครับทุกท่านครับก็อันดับแรกเลยนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ มาวันนี้วันจันทร์เพื่อนวันจันทร์ขยันแจกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับวันนี้เรามาย้ายค่ายย้ายเกมหน่อยเพื่อนครับเพราะว่า อ่า พี จี กำลังปิดปรับปรุงนะครับก็ไม่รู้ว่าปรับปรุงไปทางที่ดีหรือทางที่แย่อีกแล้วนะ <laughs> เอ่อเรามาเล่นในช่วงเวลาของ Lucky Time นะครับก็มีแจ้งเกมของค่าย Pragmatic หรือว่า พี พี เข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูในกลุ่มหน่อยเพื่อน ปั๊บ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  นะจ๊ะในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับก็มีแจ้งเกมเป็นเอ่อ Sweet Bonanza Thor Pirate Go แล้วก็ Drago นะครับก็มีแถม Joker มาอีกสองเกมเหมือนกัน เอ่อเป็น Safari นะตัวนี้ตัวใหม่นะครับ Safari นะเอ่อแล้วก็ Aztec Temple <laughs> อ่ะนี่โอ้โหนี่นะครับ Sweet Bonanza ก็แตกไปนะอยากไปทอเพื่อนนะไปดูทอกันหน่อยนะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าเข้ากลุ่มยังไงก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะจ๊ะ เออ อ่ะเพื่อไม่ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเลยดีกว่านะครับ Power of Thor ก็ ทุนเราหกร้อยนะครับ ทอซื้อที่หนึ่งร้อยได้นะที่เบ็ดหนึ่งบาทนะดูดูดูนี่บนหัวนี่บนหัวนี่วันนี้อาจจะติดมุมหน่อยนะครับเพราะว่าหน้าเกมมันเต็มเต็มจอว่ะเพื่อน <laughs> เออโอเคนะครับก็ซื้อฟรีสปินกันอยู่ที่นี่หลังหลังหลังหัวหลังหัวนะเออเออ หนึ่งร้อยนะจ๊ะ เบ็ดหนึ่งบาทก็หนึ่งร้อยสี่บาทก็สี่ร้อยหกบาทก็หกร้อยประมาณนี้ เดี๋ยวก็ปรับอะไรนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะครับสำหรับค่าย พี พี Pragmatic มาดูเลยกันเพื่อนว่ากูจะมีกำไรหรือเปล่าวันนี้นะครับ เล่นเอาเอาเล่นค่าเวลาก่อนแล้วกันนะ <laughs> สำหรับค่าย พี พี นะครับแต่ว่ามีเกมเยอะแยะมากมายนะครับที่น่าเล่นนะสำหรับค่ายนี้นะก็ไม่ต่างอะไรกับ พี จี นะครับก็เว็บที่ผมเล่นอยู่ก็เบ็ดที่หนึ่งบาทนะครับซึ่ง พี พี ปกติอ่ะเขาจะไม่เบ็ดกันที่หนึ่งบาทนะครับก็จะเริ่มต้นกันที่สักประมาณสี่บาท นะครับแต่ที่ผมเล่นอยู่มันเบ็ดที่หนึ่งบาทเพื่อนก็ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เออกูซื้อเพื่อนกูซื้อไม่ต้องดีใจ <laughs> อ่ะมาหมุนวงล้อครับ กูทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ อายะสกรูกับหลังเพื่อนสกรูถอยหลัง <laughs> อย่าเอาเหี้ยมึงสกรูไปหน้า <laughs> โอ้โห เหี้ยมาก หมุนไปเพื่อนหมุนไป ดูคำนวณสักนิดนะครับ เออก็ไม่รู้ว่าเทคนิคที่เอามาใช้มันจะเป็นยังไงเพื่อนครับเพราะว่าเกมนี้ไม่เคยมาเล่นเหมือนกันนะครับก็เอามาผสมผสมแล้วกันนะครับ อ่าการที่จะเข้า scatter ได้ก็มีตัวอักษรสีทอง T H O R เห็นไหม ตัวสีทองเนี่ยออกมานะครับสี่ตัวเราก็จะเข้าฟรีสปินนะถ้าเรา bet เองนะแต่ถ้าเราซื้อไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนมันออกเนี่ยอยู่แล้วสี่ตัว อ่ะปับอ่ะปับสกูถอยหลังหน่อยโอ้โหเฮียตกดำอีกแล้ว <laughs> ไปต่อเลย เหลือสองร้อยเก้าสิบแปดแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ต้องพูดมากทอ ไม่ใช่เพื่อนเล่นสกูถอยหลังเออ ได้อยู่เพื่อนไปคูณยี่สิบสองให้ได้นะครับสกรูสกรูไม่ต้องสกรูแล้วตรงนี้กูได้แน่นอนเพื่อนครับ มา เด้ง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 เออคูณยี่สิบสองไหมครับแม็กมันอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับการหมุนนะ เอ่อ power of thor นะจ๊ะ ยังไงดอกนี้เพื่อนครับคำนวณมาหรือเปล่าโอ้โหมีวายไม่มีคำนวณลุ้นขวานด้วยเพื่อน สำหรับเกมนี้ลุ้นขวาน ก็ ค่าเวลาเพื่อนครับรอ พี จี นะไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดมาก็จัดแปะเลยแล้วกันนะ พี จี นะ <laughs> ใครรอนะครับก็ก็รอไปครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ในเพจนะ ประกาศผล นั่นขวานไอ้ขวานซิ่งเพื่อนไอ้ขวานซิ่งไอ้ขวานซิ่ง ดอกนี้โอ้โหเชี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่มาอะไรมาเพื่อนดอกนี้ขวานซิ่ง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  ปั๊บเข้าไปตั้งแผงโอ้โห ยังโหด พือล่ะ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาท ขวานซิ่ง <laughs> ทีเดียวรู้เรื่อง นะครับลุ้นเลยเพื่อนสำหรับเกมของค่าย Pragmatic นะครับ ตัวตัวสัญลักษณ์มันราคาแพงนะแพงกว่า พี จี นะครับ เวลามันคำนวณ เข้า คอมโบใหญ่ๆ นะครับบอกเลยว่ากำไรเลยเพื่อนทีเดียว สำหรับค่ายนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนจะไปคลุกอยู่กับ พี จี นะครับต่อให้มัน ต่อให้มันจะเลวร้ายนะครับทำร้ายจิตใจเราแค่ไหนเพื่อนครับ เครียดก็ยังไป พี จี <laughs> แนะนำยังไงก็ไม่มานะครับสำหรับค่าย พี พี นะไม่รู้แปลกแปลกใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ทุนหกร้อยกูตอนนี้โอ้โหกระเถิบมาแปดร้อยแล้ววะ รวมมันนะสองร้อยเก้าสิบแปดบวกกับห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ สำหรับ เกมนี้มันจะไม่บวกให้ทันทีเลยนะครับมันจะมาบวกทีหลังย้อนหลังแล้วนะ เฮ้ยจะปรับตรงนี้ตกลูกเก้าเพื่อนขอลูกคิวเพื่อนช่องแรกเพื่อนลูกคิวช่องแรกก่อนเพื่อน บ้า แล้วไม่คำนวณไม่อะไร เหลืออีกห้าหมุน ปั๊บลูกสิบลูกเก้าลูกสิบลูกเก้าเพื่อนชักมาแบบนี้ป๊อกเก้าสองเด้ง เออลูกเคลูกลูกเคลูกลูกสาวเขาด้วยเพื่อน ลูกเก้าอีกแล้วลูกเก้าบวกวาย ยังไงเพื่อนตรงนี้ไหลต่อไหม ได้สามสิบเก้าบาทอะ ลุ้นสนานนะครับเราเบ็ดต่ำนะครับเบ็ดที่หนึ่งบาทแค่นั้นเองครับ หนึ่งบาทก็เอาเรื่องเพื่อนหนึ่งบาทก็เอาเรื่อง เอาดิ คูณสิบหกไปแล้วตอนนี้คูณอุ้ยได้คูณต่อเนื่อง คูณสิบเจ็ดไปแล้วเพื่อนลูกเคมาอีกแล้วเพื่อน เออ คือไม่รู้จักหรอกนะว่ามันชื่ออะไรอะแต่ว่ามันเป็นไอสัญลักษณ์ที่เป็นหน้าคนมันจะเอ่อสูงกว่า ตัวที่เป็นตัวอักษรนะครับเวลาคำนวณนะ ก็ใครไม่รู้ก็ดูที่ info ตัว ไอ นี่ครับตัว ไอ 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 ตัวตัว ไอ นี่ตัว ไอ นี่ อ่ะตัว ไอ นี่ นะกดเข้าไปดู info ได้นะครับ ว่าลายการจ่ายมันจ่ายยังไงเพื่อนเอาดี ไหลไปเจ็ดร้อยแล้วว่ะ โอ้โหคำนวณมาต่อเนื่อง เอาดิ คุ้มแล้วว่ะตกดำไป สองรอบ <laughs> จบยี่สิบสองหมุนนะครับได้มาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทโอเคถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับ ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า บาท ไปต่อ ไปต่อ อย่าไปยอมเพื่อนอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ เธอนั้นจงหยัดยืนและยุกลุกยุกลุกขึ้นอีกครั้ง คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับ <laughs> ก็ใครยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ กดกันมาเยอะๆนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมเองครับ ตุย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  ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมเองนะครับคือช่องบินเข้าไปบายผู้พันก๊อบนะจ๊ะ ใครยังไม่รู้กดกด กด subscribe ไว้ เวลาลงคลิปมันก็จะแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะจ๊ะ ซื้อต่อ อย่าไปหยอง ซื้อต่ออย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปเหยง หมุนต่อ เหมือนกันอย่าไปหยองอย่าไปเหยงเพื่อนครับมันมีให้หมุนเราก็ต้องหมุน เข้าใจบอ อ่าไอ้สกรูถอยหลังเพื่อนอย่าสกรูถอยหลังมาตึกตกดำนะมึงเออ ไปต่อ อาจารย์โอ้โหสกรูถอยหลังไปแล้ว อีกทีหนึ่งเพื่อนคูณยี่สิบสอง เฮ้ยไปหน้าไปหน้า <laughs> เอ้ยเชี่ยกูนึกว่ามันถอยหลังกลับมานะ นี่ถ้ามันถอยหลังกลับมานี่กูจะกระโดดถีบหน้ามึงเลยนะ <laughs> มา อู้วายมาดอกนี้ครับต้องมีคำนวณแล้วแหละเออเฮ้ยขวานซิ่ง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 มาแล้วขวานซิ่ง ปั๊บก็ไปขวานมาดอกนี้มีคำนวณอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆครับเชี่ยไม่มีว่ะ โอ้ถ้ามีขวาน กับด้านหน้าแบบเป็นทออะไรอย่างงี้นะ ทีเดียวเพื่อนแตกกระชูดกระชูดกระชูด ยังไงดอกนี้มี Y มาแล้วมี Q มี A Q N A มาต่อเนื่องโอ้ยชาไม่ต่อ โอ้โหไม่ไหลแล้วอะ นี่ทำไมเจ็บคอจังว่ากูเป็นโควิดหรือเปล่าวะ ปั๊บปั๊บ แหม่ไม่ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ก็ยังไม่ปั๊บ ปั๊บไอ้เชี่ยแล้วมึงจะไหลไปมึงจะว่าวไปถึงไหนวะ อย่าว่าวเพื่อนอย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวนานเพื่อนอย่าว่าวนานทอ ว่าวนานเข็ดมือเข็ดแขนเข็ดขาเพื่อนครับ มาดีอย่าว่าวนานเพื่อนโอ้โหมึงว่าวไปกี่ตาแล้วเนี่ย <laughs> หรือว่าทีหลังไม่ต้องหมุนนะเอาคูณสิบสี่ก็พอไหม <laughs> เดี๋ยวคูณสิบสี่มันก็เด็กเด็กเรียบอีกอะ เรายังไม่รู้นะครับว่าเกมมันมีลักษณะการจ่ายหรือว่าการแตกเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเยอะไว้ก่อน เวลาหมุนนะ มาลูกเก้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 า ลูกเก้าลูกคิวลูกเคลูกเคลูกเคลูกเอลูกเจลูกคิวโอ้โหไม่มีอะไรอีกแล้ว อยากได้คำนวณทอสักครั้งหนึ่งนะครับ มึงก็จ่ายกูหน่อยเถอะ เอ้ยมึงก็จ่ายกูหน่อยเถอะโอ้โห ได้แต่ตัวสัญลักษณ์อักษรอย่างเดียวเลยนะตัวที่เป็นหน้าคนไม่ค่อยคำนวณว่ะ นี่แน่พูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บปั๊บปุ๊บพูดปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ เออขวานซิ่ง ได้ลูกเก้ามาเพื่อนครับ ลูกเก้ามากระจายกระจุยกระจายกระจายกระจุยลูกเก้าอีกแล้ว เฮียมันไม่ตกเป็นวายให้เหรอวะ แล้วไอ้ขวานนี่มันคืออะไร ตกทีเดียวงั้นอ่ะ โอ้โหจบ ซื้อไปหนึ่งหนึ่งร้อยได้มาสามร้อยเพื่อนโอ้โหแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะจ๊ะถือว่าเราเป็นการฆ่าเวลาแล้วกันนะครับก็ทุนหกร้อยเรานะครับเราปั้นมาได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทถือว่าได้หนึ่งเท่านะครับก็ไปถอนเก็บไว้เพื่อนครับเดี๋ยวไปต่อ พี จี กันนะจ๊ะ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Power of Thor นะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่เพื่อนกับค่าย พี พี นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า